วงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จแทนพระองค์ทรงเปิดการประชุมใหญ่คณะแม่ชีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงเปิดการประชุมใหญ่คณะแม่ชีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมโรงเรียนธรรมจารินีวิทยาอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ซึ่งมูลนิธิสถาบันแม่ชีไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกแม่ชีไทยจากทั่วประเทศได้พบปะแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และแสดงความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่จะช่วยสร้างประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาสังคมและประเทศชาติโดยมีสมาชิกแม่ชีไทยจาก ยี่สิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศเข้าร่วมประชุม จากนั้นทรงเป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคีในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานพระราชพิธีทรงกล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคีแล้วทรงวางผ้าไตรบนพานแว่นฟ้า ทั้งนี้สมาชิกแม่ชีไทยและผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อนำจตุปัจจัยสมทบทุนการดำเนินงานของมูลนิธิสถาบันแม่ชีไทยและใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่ผ่านมามูลนิธิสถาบันแม่ชีไทยได้ดำเนินงานพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่องโดยจะทำโครงการโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์แบบอยู่ประจำธรรมจารินีวิทยาสถาบันแม่ชีไทยสาขาอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีเพื่อสงเคราะห์เยาวชนสตรีให้มีการศึกษาที่ดีเป็นพลเมืองที่ดีสามารถพึ่งพาตนเองได้ นอกจากนี้ยังมีโครงการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยธรรมานุรักษ์โดยมูลนิธิธรรมานุรักษ์จังหวัดกาญจนบุรีและโครงการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาร่วมกับมหาประชาบดีเถรีวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยที่จังหวัดนครราชสีมารวมถึงได้จัดการศึกษาภาคปริยัติธรรมและอภิธรรมที่สำนักแม่ชีไทยอำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐม ด้านการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนสืบต่อพระพุทธศาสนาปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชนตลอดจนบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชน มีการดำเนินโครงการบวชแม่ชีน้อยห้าภาคเพื่อสร้างศาสนทายาทอย่างต่อเนื่อง ในการนี้ทอดพระเนตรผลผลิตทางการเกษตรผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานและผ้าไหมจากฝีมือของคณะแม่ชีและนักเรียนที่มูลนิธิสถาบันแม่ชีไทยให้การส่งเสริมสาขาต่างๆได้แก่สำนักงานแม่ชีปฏิบัติธรรมเขาพระจังหวัดสุพรรณบุรีและมูลนิธิธรรมานุรักษ์เพื่อเด็กและเยาวชนจังหวัดกาญจนบุรี โอกาสนี้ประธานคำแนะนำและแนวทางในการต่อยอดผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มมากขึ้น สำหรับมูลนิธิสถาบันแม่ชีไทยเดิมคือสถาบันแม่ชีไทยจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ต่อมาได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิโดยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ปัจจุบันเป็นองค์กรที่ส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทางวิชาการทางโลกและทางธรรมให้กับเยาวชนสตรีพร้อมทั้งสนับสนุนการเผยแผ่พุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ